จังหวัดกาฬสินธุ์ ทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์เร่งประสานผู้รับเหมาซ่อมถนนแตก แขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์เร่งประสานผู้รับเหมาเข้าซ่อมไหล่ถนน หลังพบรอยแตกร้าว ในเบื้องต้นคาดว่า สาเหตุเกิดจากดินเกิดการสไลด์ตัว เนื่องจากก่อสร้างช่วงฤดูฝนและสภาพสูงชัน ยืนยันซ่อมเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ ขณะที่ชาวบ้านเรียกร้องเร่งปรับปรุงแก้ไขให้มั่นคงแข็งแรง หวั่นเกิดอุบัติเหตุ จากกรณีเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า 11 ล้านแตกสลายไปแล้ว ถนนแตกแยกเป็นเสี่ยงๆ เส้นนี้อยู่ที่สาย กส.2049 แยก ทล.12 บ้านหนองแวง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ระยะทาง 1.282 กิโลเมตร ใช้งบ 10,990,000 บาท เป็นผลงานของแขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ เพิ่งเสร็จสุดส่งงานเมื่อเดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านไปเพียงปีเดียว ถนนแตกเป็นแนวยาว สาเหตุเกิดจากการบดอัดไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งล่าสุดไม่กี่วันมานี้ มีการเอายางและหินมาปิดปะไว้ ถนนบ้านหนองแวง ยางตลาดกาฬสินธุ์ แขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ ไม่ได้มาตรฐานไม่คุ้มค่า ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ล่าสุดในวันนี้ นายกฤษดา ธีระชวาลวงศ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ ได้มอบหมายให้นายสุภวัฒน์ มูลนาม ผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบท หนองกุงศรี พร้อมเจ้าหน้าที่ประสานงานกับบริษัทรับเข้าสำรวจและตรวจสอบถนนสายดังกล่าว โดยจากการตรวจสอบพบว่าถนนบริเวณดังกล่าวมีลักษณะลาดเอียง เชื่อมกับสะพานข้ามคลองชลประทาน มีจุดชำรุด 2 จุด จุดแรกฝั่งด้านทิศใต้ของสะพาน ตรงไหล่ทางเลนถนนฝั่งทิศตะวันตก และจุดที่ 2 ฝั่งด้านทิศเหนือของสะพาน ตรงไหล่ทางถนนฝั่งตะวันออก ซึ่งการเกิดรอยแตกร้าวสาเหตุจากดินสไลด์ ความยาวฝั่งประมาณ 10 เมตร ล่าสุดได้มีการซ่อมแซมในเบื้องต้น เพื่ออุดรอยร้าว ขณะที่รถทุกชนิดยังสามารถสัญจรไปได้ตามปกติ เนื่องจากไม่มีผลกระทบกับผิวจราจร ได้สอบถามนายธีรพันธ์ ภูคงคา อายุ 62 ปี อยู่บ้านเลขที่ 42 หมู่ 15 บ้านขาม ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เล่าว่า เดิมถนนจุดดังกล่าว ซึ่งมีสะพานข้ามคลอง ประชาชน 2-3 ตำบล ใช้สัญจรมีลักษณะแคบ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ต่อมาทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ได้ขยายผิวจราจรและสะพานข้ามคลองให้มีความกว้างมากขึ้น ซึ่งหลังจากมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ เปิดเส้นทางการจราจรได้ตามปกติ กลับพบว่ามีรอยร้าวเกิดขึ้นทั้ง2จุดดังกล่าว ทำให้ชาวบ้านเกรงว่าจะได้รับอันตรายเมื่อผ่านไปมาสำหรับสาเหตุนั้น คาดว่าจะเกิดการจากการบดอัดไม่แน่นค่ะ เพราะก่อสร้างในฤดูฝนจึงทำให้ดินสไลด์ ชาวบ้านอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบริษัทรับจ้างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซม แก้ไขปรับปรุงเพื่อความมั่นคงและแข็งแรง ทั้งในส่วนของการตอกเสาเข็มเป็นแนวยาว ป้องกันไหล่ถนนทรุดตัว นอกจากนี้ควรที่จะติดตั้งสัญญาณไฟจราจรและไฟส่องสว่างด้วย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ด้านนายสุภวัฒน์ มูลนาม ผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทกรุงศรีได้กล่าวว่าสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการงานก่อสร้างสะพานคสล.ข้ามคลองชลประทานกว้าง 9 เมตร ความยาว 18 เมตร พร้อมถนนเชิงลาด ผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตความยาวรวม 1.282 กิโลเมตร เริ่มดำเนินการก่อสร้างระหว่างวันที่ 12 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 งบประมาณ 10,990,000 บาท ส่งมอบงานเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2565 เริ่มสังเกตเห็นรอยร้าวในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นายสุภวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าสำหรับสาเหตุการเกิดรอยร้าวนั้น น่าจะเกิดจากดินสไลด์เนื่องจากก่อสร้างในช่วงฤดูฝนและลักษณะผิวถนนเป็นเนินสูง ขอบถนนจึงมีลักษณะสูงชัน เพราะสองฝั่งถนนเป็นที่ดินของชาวบ้าน ขอบไหล่ทางจึงไม่มีความลาดเอียง พอสิ้นเดือนฤดูฝนและเปิดใช้งานจึงส่งผลให้เกิดปัญหาดินสไลด์และทำให้ผิวถนนขอบทางเกิดรอยร้าว หลังเกิดเหตุดังกล่าวทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ได้ประสานไปยังบริษัทรับจ้างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมในเบื้องต้นก่อน จากนั้นจะนำเครื่องจักรเข้ามาแก้ไขให้มั่นคงแข็งแรงยิ่งขึ้น เนื่องจากยังอยู่ในช่วงประกัน โดยจะทำการซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดภายในเดือนนี้ให้แล้วเสร็จ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้สัญจรผ่านไปมาได้สะดวกและไม่เกิดอันตรายค่ะ
อยู่ประมาณสักเดือนครึ่งเลยละ เดือนครึ่ง เพราะว่าช่วงที่เขาทำใหม่ๆแล้วเขาก็ยกเลิกไปแผงกั้นมันก็ดินมันสไลด์บดอัดไม่แน่นนะ มันถ้าฤดูฝนจะลงข้างหน้าเนาะ กลัวดินจะสไลด์แล้วมันจะมีอันตรายพวกรถพวกลาอะไรที่สัญจรไปมานะ มัน2ตำบล3ตำบลด้วยเขาพนอนนากุง ใช้บริโภคทางเส้นนี้นะ
เรากลัวไหมครับเวลาเราตอนจะผ่านไปมา
โอ้อันตรายเหมือนกันดูมันไหลถนนมันสูงเนาะ คือมันทรุดไปเนี่ยก็อยากให้ทางผู้รับเหมาหรือผู้รับผิดชอบ ให้ตอกเสาเข็มหน่อย กันดินสไลด์ลงไปข้างทางแล้วเผื่ออุบัติเหตุแก้อุบัติเหตุแบบรถไปมาบางทีกลางค่ำกลางคืนนะ มันจะมองไม่เห็นถนนอะไรอย่างนี้นะก็มีอยากให้มีไฟสัญญาณด้วยจำๆหน่อย ครับผมมัน
รอยร้าวน่าจะเกิดจากการทรุดตัวของคันทางนะครับตอนหลังจากที่ฝนตกเพราะเมื่อเนื่องจาก โครงการนี้ก่อสร้างเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ในช่วงฤดูฝนพอดีนะครับ ช่วงฤดูฝนประกอบกับคันทางตัวนี้จะสูงจากที่นาเยอะจากดินคันทางเดิมก็อยู่ดูแล้วก็ประมาณ5 เมตรครับ5 เมตรซึ่ง เป็นการเชื่อมกับสะพานที่ก่อสร้างใหม่ข้ามคลองชลประทานนะครับ ซึ่งสะพานตัวนี้ก็เป็นสะพานที่มีความยาว ถึง 18 เมตรนะครับสแปนเดียวครับซึ่งเป็นสะพานช่วงยาวครับ
การก่อสร้างสิ้นสุดเมื่อไหร่แล้วก็เราพบรอยร้าวตอนไหนครับ
การก่อสร้างสิ้นสุดอยู่ช่วงเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาพบรอยร้าวก็ หลังจากสิ้นฝนแล้วก็เริ่มมีรอยเริ่มมีรอยร้าวรอยแคลกทีนี้เราก็ต้องมาเฝ้าระวังดูมันเริ่มมาพอเราแคลกหน่อยเราก็แจ้งผู้รับจ้างเข้ามา ดูแล บรรเทาไว้ก่อนนะครับบรรเทาไว้ก่อนส่วนซ่อมใหญ่เนื่องจากเขาทางผู้รับจ้างเองก็บอกว่าให้ผ่านฝนไปแล้วก็จะได้เข้ามาซ่อมให้นะครับตอนนี้ก็น่าจะ มาเลยมาเกิดพอดีก็มาเกิดการทรุดตัวเยอะ ลงไปมากก็คาดว่าจะเข้าให้เร็วนี้เร็วที่สุดนะครับน่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ไม่ให้เสร็จก่อนภายในสิ้นเดือนนะครับ ในเบื้องต้นเราตอนนี้คือให้ เราให้ทางผู้รับจ้างเขามา หยอดยางแล้วก็ บรรเทาไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการขยายตัวให้มากกว่านี้อีกครับป้องกัน ถนนที่จะเกิดการทรุดตัวไปมากกว่าครับ เดี๋ยวจะให้เข้ามาตัดซ่อมใหม่นะครับเดี๋ยวให้ตัดซ่อมเพราะว่าเนื่องจากการซ่อม ดูแล้วมันไม่ปลอดภัยกับ ประชาชนผู้ใช้ทางนะครับ ก็ต้องให้ทำความสะอาดผิวไปด้วยนะครับตอนนี้ผิวก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ
ยืนยันความปลอดภัยของผู้ใช้รถยนต์ครับ
ก็ เชื่อว่า จากวันนี้ไปนะครับ เชื่อว่าปลอดภัยแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางผู้รับจ้างทำความสะอาดกวาดเม็ดหินออกครับเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยก่อนเพราะเกรงว่าไอ้เม็ดหินพวกนี้มันจะ เข้ามาอยู่ในผิวจราจรกระเด็นเข้ามาผิวจราจรรถเหยียบแล้วก็จะเกิดการพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ครับ
news24 สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน